ทักทาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีกุม กับชะตาชีวิตในเดือนกรกฎาคม เดือนที่ดาวถึงสามดวงนะครับ ย้ายมานะครับ เล็งลัคนาของคุณนั่นก็คือดาวศุกร์ดาวอังคาร แล้วก็ตามมาติดๆด้วยดาว พุธ นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวพฤหัสยังคง โยกหน้าลัคนาราศีของคุณได้ราชาโชค ส่วนดาวราหูดาวเจ้าเรือนของคุณนั้น ก็ไปได้เทวีโชค โยกกับดาวเสาร์ที่ทับลัคนาราศีของคุณอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ จึงออกเป็นคำพยากรณ์ได้ว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนกรกฎาคม ความรู้ความสามารถของคุณนะครับ จะสามารถหยิบยกเอามาทำประโยชน์ได้อย่างดีในช่วงเดือนนี้ เหตุผลเพราะว่าอะไร เหตุผลเพราะว่าดาวที่มาสัมพันธ์กับชะตาของคุณนั้น มันเอื้อประโยชน์ให้เงินทองนะครับ มันเข้ามาหาคุณ คุณจะติดต่อธุระปะปังการงานใดๆก็ตาม จะรู้สึกได้ชัดเจนว่ามันคล่องตัวกว่าช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ดาวการเงิน ดาวที่ส่งผลเรื่องเงินในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับ หนึ่งถึงห้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หกถึงสิบ นะครับ ช่วงนั้นการเงินก็ยังดีอยู่ แล้วก็ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงิน คุณจะหยิบจับทำอะไรก็ตาม น่าจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีในเรื่องการเงินนะครับ ไม่ว่า คุณจะติดต่ออะไรก็ตามในเรื่องการเงิน มักจะมีคนช่วยเอื้อประโยชน์ให้คุณ วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า ช่วงนั้นคุณจะมีความกระตือรือร้นอย่างสูงในเรื่องของงาน แต่ก็ให้ระมัดระวังปากเสียงสักนิดนึงนะครับ อย่าไปสร้างเงื่อนไขใดๆที่ทำให้ตัวเองนั้นเกิดข้อขัดแย้งกับคนรอบตัว นะครับ อย่าใจร้อนทำอะไรต้องเอ่อมีเหตุผลแล้วก็พยายามนะครับ อย่างที่ผมบอกคืออย่าไปสร้างปากเสียงกับใคร ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งเอ่อ โซเชียลนะครับ หรือแม้แต่คนที่ร่วมงานกันก็ตาม นะครับ แล้วก็ สิบหก จนถึง ยี่สิบ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณนั้นมีความเข้มข้นกับการศึกษาหาความรู้อย่างยิ่ง ถือว่าดีนะครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ช่วงนั้นงานจะมีปัญหาจุกจิก งานมีอันที่ต้องแก้ไขอยู่พอสมควร จุกจิกเรื่องงานนะครับ แล้วก็ใครที่ทำงานกับองค์กร หรือมีผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานหลายๆคน ความเห็นอาจจะไม่ตรงกันบ้าง นะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเรื่องความคิดเรื่องไอเดียพยายามอย่าเอามาเป็นอารมณ์นะครับไม่อย่างนั้นจะหงุดหงิดทีเดียวนะวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกจนถึงสามสิบ happy ขึ้นสบายใจขึ้นคิดอ่านทำอะไรจะได้รับความสำเร็จดีแล้วก็มีโอกาสที่เพื่อนเก่ามิตรเก่าหรือคนรักเก่าติดต่อกลับมาหรือมาเจอเจอกันโดยบังเอิญก็ได้ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการเจอเจอกันโดย เจอตัวเลยหรือว่าเจอกันทางโซเชียลก็ได้นะครับเนี่ยดาวมันอ่านออกมาค่อนข้างชัดเจนแบบนี้แหละนะฮะ ฉะนั้นนะครับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศี กุมในเดือนหน้านะครับกรกฎาคมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของโอกาสและจังหวะเกี่ยวกับเรื่องของการ make money หรือการหาสตุ้งสตางค์นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณไปอยู่ในเรือนอริ แต่มีดาวสามดวงเล็งไปยังลัคนาราศีของคุณ ชาวลัคนาราศีกุมอย่าไปสร้างเงื่อนไขใดๆให้เกิดความยุ่งยากในเรื่องความรักนะครับถ้าคุณมีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วพยายามรักกันให้มากพยายามซื่อสัตย์ต่อกันเหตุผลเพราะว่าดาวที่ไปเล็งลัคนาเนี่ยบางทีคุณเองเนี่ยนะครับอาจจะมีใครมาชอบมาถูกใจ นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ต้องพยายามมีสติต้องเหนียวแน่นดีๆเลยเพราะว่าทั้งดาวศุกร์ดาวพุธมันก็เล็งไปยังลัคนาของคุณเลี่ยงได้เป็นดีครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนำความจุกจิกใจยุ่งยากใจมาให้ภายหลังสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วส่วนคนที่ยังโสดเนี่ยช่วงนี้จะมีเข้ามาให้เลือกเลย นะครับแต่ก็ยังไม่โอเคเท่าที่ควรนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนในของคู่ครองมันไปอยู่ในเรือนอริ นะครับอีกในหนึ่งจะหมายความว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่อาจจะต้องเดินทางเดินทางแล้วดีเดินทางแล้วลาภผลการเงินดีก็เป็นไปได้ว่าคู่จะนำโชคดีมาให้คุณด้วยก็หมายความว่าการเงินการทองจะดีคู่นำโชคดีเรื่องเงินเรื่องทองมาให้ขอให้โชคดีครับชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคารคอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและสิบสองลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวยคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการขอบคุณครับ